28 สิงหานี้นะครับ Line จะยกเลิก ให้ฝากไฟล์ไว้ที่ Keep แล้วนะครับผม เพื่อนๆมีการเก็บไฟล์ไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์รูปภาพวิดีโอหรือว่าไฟล์งานต่างๆนะครับในแอปพลิเคชัน Line นะครับผมเขาจะให้เก็บได้ถึงแค่วันที่ 28 สิงหาคมนี้นะครับ แล้วก็ที่มีไฟล์อยู่เขาก็จะลบออกไปหมดด้วยนะครับ ใครมีไฟล์อยู่นะครับกำลังหาวิธีในการนำไฟล์ออกมาจาก แอปพลิเคชัน Line นะครับ มาเก็บไว้ในมือถือของเราเหมือนเดิมนะครับผมวิธีการนั้นทำง่ายมากเลยนะครับผมทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยครับ รู้มากออนไลน์สวัสดีครับ คลิปวันนี้นะครับเราจะมาเอาไฟล์ออกจากแอปพลิเคชัน Line นะครับ เพราะว่าเขาจะยกเลิกการฝาก เอาไว้ใน Keep แล้วนะครับ ขั้นตอนก็ง่ายๆเลยนะครับ ผมเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Line นะครับ มาตรงหน้าแรกนะครับใครเป็นหน้านี้อยู่นะครับ ให้มาตรงหน้าแรกนะครับ หน้าหลักนะครับผมแล้วก็กดที่ Keep ข้างบนนะครับปกติเราก็จะฝากไฟล์ในนี้กันใช่ไหมครับเราก็กด ที่สัญลักษณ์เขาได้เลยนะครับมันแจ้งเตือนนะครับว่า ให้เอาเนื้อหาที่เราฝากไว้ทั้งหมดเนี่ยออก ภายใน 28 สิงหาคมนี้นะครับผม ให้วิธีการนะครับ ผมก็กดอันนี้ปิดไปก่อนแล้วกันนะครับ กดดาวน์โหลดรูปและวิดีโอได้เลยนะครับ จากด้านบนนะครับ อันนี้ปกติ จริงๆผมก็เก็บออกไปบางส่วนแล้วนะครับนี่ก็จะเหลือนิดนึงเพื่อทำคลิป เอาไว้ให้ดูเฉยๆนะครับ ให้กดดาวน์โหลดรูปและวิดีโอด้านบนตรงสีเขียวนี้นะครับ หลังจากนั้นกดเลือกทั้งหมดเลยครับ แล้วก็เลือกดาวน์โหลดด้านล่างนะครับ อันนี้ผมมีแค่3ไฟล์นะก็ใช้เวลานิดเดียวนะครับ ทำเป็นคลิปตัวอย่างเฉยๆนะครับ หลังจากนั้นกดตกลงได้เลยครับ ก็รอมันสักครู่นะครับ หากเพื่อนๆมีไฟล์เยอะมากนะครับ ก็ทยอยเอาออกแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว ปล่อยเวลาผ่านไปนานตอนนี้คือมันเพิ่งเป็นกระแสอยู่นะครับ ว่าเขาก็จะเอา ยกเลิกให้ใช้บริการใน Keep นะครับ ทางที่ดีรีบเอาออกได้ก็เอาออกเลยนะครับผม แล้วก็ไปเก็บไฟล์ไปที่อื่นแทนไม่ว่าจะเป็น Google Drive อะไรอย่างนี้นะครับ หรือ ที่คอมพิวเตอร์ของเราก็ได้นะครับ จริงๆมีที่เก็บไฟล์หลายอันนะ ทั้ง Google Drive ทั้ง ของตัว Microsoft เองนะครับผม OneDrive อะไรอย่างนี้นะครับ มีที่เก็บหลายที่มากนะมันก็ ลองกันดูนะครับ นี่พอตรวจสอบบันทึกเราอีกครั้งกดตกลงครับ ลืมดูครับ ไฟล์วิดีโอมีอยู่แล้วครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับผมไปดูไฟล์กันนะครับ มาแล้วนะครับ รูปลูกสาวผมเองครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เราสามารถดาวน์โหลดเก็บไว้ได้แต่เนิ่นๆได้เลยนะครับหากใคร มีเยอะอย่างที่บอกครับก็ทยอยเอาออกมานะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างใช้เวลานะครับเหมือนที่ผมทำตอนแรกเนี่ยก็ใช้ Wi-Fi นะครับ ก็ยังเอาออกไม่ได้นะครับ ต้องเปิดเดทนะครับ ก็ทยอยกันออกมานะครับ ก่อนที่จะเสียไฟล์นี้ไปนะครับ เพราะว่าเขาจะให้บริการถึงแค่ 28 สิงหาคมนี้เองนะครับผม ปี 2567 นะครับ ไงก็ ทยอยออกได้เลยนะครับ คลิปนี้จบแล้วนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ